ปารีสสมราคาทีมเบอร์หนึ่งของโลก ทีมครองโลก และทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ครับ สอนบอลเรอัลมาดริดแบบชนิดที่ว่าสู้ไม่ได้เลยทีเดียวครับ มาดริดที่ว่ากันว่านี่คือทีมแบบโอ้โหเบอร์ต้นๆของโลกพร้อมชนทุกทีม เจอปารีสแซงต์แชร์กแมงสอนบอลเละเทะกันแบบสุดๆนะครับ ทั้งเกมเนี่ยเรอัลมาดริดมีโอกาสยิงตรงกรอบ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับในการ ทำอะไรแบบโดนารุม่าไม่ได้เลยครับ ในขณะที่ปารีสเนี่ยโอ้โหมีโอกาสยิงตรงกรอบถึง 8 ครั้งได้ไป 4 ประตู แล้วก็นักเตะนั้นพลาดแล้วพลาดอีก ยืนดูบอลกันแล้วก็ไม่ไล่เพรสนะครับ นึกว่าเป็นปารีสนั้นเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ครับ เรียกว่าเกมนี้ปารีสสอนบอลชัดเจน สงสารเกมรับของมาดริดและทิโบกูตัวจริงครับ แต่ว่านักเตะมาดริดนั้นก็พลาดกันเองครับ คือก่อนลงเตะเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงครับถูกยกเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้ว แต่ก็ไปพลาด 1 เกมไงในการแพ้ต่อโบตาโฟโก ทีมจากบราซิลไป0-1 แต่เกมล่าสุดครับพวกเขาเนี่ยถล่มมาดริดไปถึง 4-0 ครับฟาเบียนลุยส์ครับเหมา 2 ประตูครับอุสมานเดมเบเล่ 1 ประตูกอนซาโลลามอส 1 ประตูครับอุสมานเดมเบเล่กลายเป็นเต็ง 1 บอลลงดอร์เข้าไปอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ถูกยกว่าเต็ง 1 อยู่แล้วและรายการนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นสำรองมาตลอดนะแต่โอเครอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกก็ลงเป็นตัวสำรองแหละแต่ว่าก็ยิงประตูได้นะและก็เกมล่าสุดเจอกับเรอัลมาดริดนั้นเขาได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงยิง 1 แอสซิสต์ 1 ครับยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่านี่เลยครับผมเจ้าของรางวัลบอลลงดอร์ในปี 2025 นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกคงจะต้องเป็นเขาแล้วแหละครับประสบความสำเร็จกับปารีสทุกถ้วยในรายการนี้และพาทีมเข้ามาสู่รอบชิงฟุตบอลสโมสรโลกเจอกับเชลซีนะครับ แต่มาดริดนั้นเกมนี้ต้องบอกว่าย่อยยับแบบสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าสงสารเป็นอย่างมากอลอนโซต้องแก้กันไปครับนี่ขนาดว่าปารีสนะครับวิลเลียนปาโชครับแนวรับตัวหลักชาวเอกวาดอร์โดนแบนนะและซึ่งนัดชิงก็จะลงไม่ได้เพราะว่าติดโทษแบนนะครับรวมไปถึงลูก้าแอคนองเดสส่วนมาดริดเนี่ยโอเคขาดดินฮุยเซนไปก็จริงครับแต่โดยรวมแล้วนักเตะไม่ไหวจริงครับชาบีอลอนโซต้องแก้ไขปัญหาเกมรับเลยครับลาอูเซนซิโอไม่ไหวครับพยายามถอยเฟเดริโกบาเบเด้มายืนฟรานกาเซียก็ไม่ไหวลูดิเกอร์ก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาอายุก็เยอะแล้วก็เริ่มไม่ไหวทิโบกูตัวนั้นโอ้โหสุดจัดๆครับพยายามเซฟแล้วแต่ก็ไม่ไหวครับเจอลูกจ่อจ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 อแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนั่นเองนะครับผมคือปารีสครับในรายการนี้เนี่ยพวกเขาฟอร์มดีฟอร์มโหดฟอร์มเดือดเป็นอย่างมากครับเรียกว่าไร้คู่ต่อกรที่จะมาเจอกับพวกเขาจริงนะครับและเชลซีพูดกันตามตรงครับจากฟอร์มณเวลานี้เนี่ยถามว่าดีไหม ก็ดีระดับหนึ่งครับแต่พอมาเจอกับปารีสนั้นโอ้โหพูดยากเลยครับในสโมสรโลกรายการนี้นะครับผม6นัดยิง16เสีย1ชนะ5แพ้1ท่านนับในรายการก่อนในที่กวาดมา4แชมป์ครับ58นัดยิง152เสีย55ชนะ43แพ้7เสมอ8เรียกว่าฟอร์มของลุยส์ เอนริเก้นั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับสมราคาทีมเต็งแชมป์ ทีมเต็งเบอร์1ของโลกจริงๆในเวลานี้ครับคือต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมาดริดครับไม่ใช่ทีมแรกที่โดนพวกเขานั้นยำมาขนาดนี้ครับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแอตมาดริดก็โดนมา 4-0 ครับอินเตอร์มิลานโดนมา 5-0 นะชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาจริงนะครับทีมไหนจะเป็นคู่ต่อกรของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับเกมนัดชิงที่เจอกับเชลซีเนี่ยแฟนบอลก็มองว่าเชลซีนั้นไร้ทางสู้อย่างแน่นอนดูแล้วปารีสเหนือกว่าทุกตำแหน่งครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมประตูกองหลังกองกลางเนี่ยอาจจะพอสู้กันได้ครับแต่ว่าการครองบอลของวิตินยาชาวเนเวสรวมไปถึงฟาเบียนลุยส์นั้นกลางนั้นจัดจ้านมากครับแนวรุกก็สุดโหดครับกิชาควาลัสเคเลียเดซิเดดูเอมีบัคโคล่าเป็นตัวสำรองกอโซโลรามอสตัวสำรองและอุสมันเดมเบเล่เป็นตัวหลักของทีมดูเหนือกว่าเชลซีนั้นแบบสุดๆจริงๆนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ปารีสคือทีมที่ดีที่สุดในโลกทีมครองโลกและทีมอันดับหนึ่งของโลกจริงๆนะครับผมเชลซีจะไหวไหมครับนัดชิงชนะเลิศครับจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์เวลา 2:00 นเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆครับปารีสโดนสอนบอลไปที่เรียบร้อยไร้ทางสู้เดินดูบอลเดินเล่นบอลส่วนเชลซีจะไหวไม่ไหวเดี๋ยวว่ากันครับ